สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีคำสั่งเรื่องย้ายและรับโอนข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ได้รับคัดเลือกไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้น คำสั่งสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ 523/2567 เรื่องย้ายข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ได้รับคัดเลือกไปแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้นจำนวน 4 ราย 1. นายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนาหลักสูตร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2. นายวชิรพันธ์ นาคก้อน ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักนิติการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองเลขาธิการกคศ.สำนักงานกคศ.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3. นายทัชกร วงเพ็ง ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 10 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 4. นายโกเมศ กลั่นสมจิต ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จากนั้นได้มีคำสั่งสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ 524/2567 เรื่องรับโอนข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ได้รับคัดเลือกมาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้นจำนวน 1 รายดังนี้ 1. นายณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และคำสั่งสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ 525/2567 เรื่อง รับโอนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ได้รับคัดเลือกมาบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้นจำนวน 7 รายดังนี้ 1. นายเอกราชชวีวัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2. นายรัชพร วันคำ ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 5 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3. นางยุพินบัวคอม ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 6 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 4. นายสันติพัฒน์โคจีจุน ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 7 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 5. นายวินยูสันติภาพวิวัฒนา ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานคร สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 8 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 6. นายสัมมนาการบุญเรือง ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 13 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 7. นายวัลลภไม้จำปา ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 17 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สั่งณวันที่ 14 มีนาคม 2567